สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K Prang Story Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ F ของจาก Shopee นะคะ มา1อย่าง ก็คือที่เก็บของล้อเลื่อนนั่นเอง อุปกรณ์ก็จะมีตามในภาพเลยนะคะ มีทั้งล้อทั้งที่จับแล้วก็ที่วางของ 3 ชั้นเลยนะคะ ต่อไปก็จะไปดูการประกอบแบบง่ายๆเลยนะคะ มีวิธีดูในการประกอบด้วย ก็คือค่อนข้างที่จะสะดวก ความแข็งแรงให้ 70% ส่วนวัสดุของที่จับเป็นเหล็กนะคะ อลูมิเนียมไม่ได้หนามากแต่โอเคมากเลย ส่วนตัววางของนะคะทุกคนก็จะเป็นพลาสติกแบบหนา ถ้าถามว่าใช้ดีไหม ถือว่าในระดับดีเลย ก็คือคุ้มค่าในราคา 299 บาท รวมส่งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปังจะแปะลิงก์ แปะรูปภาพรูปแบบแล้วก็ของมีสีอะไรบ้างไว้ให้ทุกคนเป็นตัวเลือกนะคะ ไปดูการประกอบกันเลยค่ะ
ไปสิคะ ล็อกนะคะ มีล็อกด้วยนะใช่
อีพ่อไปเบิ่งอีพ่อพักไหน
เออ
นั่นผมว่าคนละเครื่องค่ะ
เนี่ย
คน
นี่เรามาดู เก็บของให้ใส่นะครับทีนี้ นี่อันที่วางเก็บกลับก็จะเก็บใส่ อันที่
อันนี้เป็นตะไว้ก็จะเอาไว้อะไรพวกเป็นตะไว้ก็เอาไปไว้
พ่อของแม่เอาไปไว้ในนี้นี่ บอกแล้วบอกเปิดคนนี้ นี่แล้วเปิดขวด อันนึงดูหุ่นมาเนี่ย
เอาไว้นี่แหละ เอาไว้ในนี้นั่นแหละ แกะเลย
มีเบิดหอดตลับหมอกตลับเม็ดตัวมัน
เอาผ่าไหมเนี่ย
ต้องไปเก็บที่อื่นอันนี้เขาให้เก็บที่อื่นเขาให้เก็บที่อื่นเขาไม่ให้เก็บตรงนี้
ก็ต้องหรือวางไปเลยก็ได้วางไปเลย วางไปเลย เห็นไหม
อืม
มันจะบางหน่อยนะปัญหา
มันไม่แข็งแรง
นี่ เสร็จครับ อันที่ฟันครับ
ใส่ให้หมด
โอเคเรียบร้อยครับสำหรับชั้นวางราคา299บาทนะครับเหมาะสำหรับ มีโต๊ะอาหารอย่างนี้ก็วางน้ำวางอะไรได้ไม่ต้องเอาวางบนโต๊ะให้เกะกะนะครับสามารถวางของได้ถึง3ชั้นเลย ประกอบง่ายครับประกอบง่ายเหล็กก็ เหล็กโครง ก็เป็นเหล็กแบบบางแต่ก็คุณภาพดีนะครับแต่ตรงพลาสติกเนี่ยก็คือค่อนข้างถ้าใส่ของหนักไป มันก็จะทำให้โยอยู่ นะครับตามราคาครับถือว่า คุณภาพดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง K Prang Story Channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย